หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมส่งดาวเตะเจ้าของค่าตัวทะลุพันล้านกลับสู่ต้นสังกัดเดิมช่วงซัมเมอร์นี้ กันโชแมคาโตสื่อดังของอิตาลีตีข่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมส่งอาตูเมโลกองกลางชาวบราซิลกลับสู่ม้าลายยูเวนตุสหลังหมดสัญญายืมตัวช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับอาตูวัย 26 ปีย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้แต่จากการที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้เพิ่งได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ไปแค่นัดเดียวเท่านั้น ทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีออปชั่นซื้อขาดอาตูที่ 37.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,400 ล้านบาทแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ทำให้เป็นเรื่องยากที่หงส์แดงจะยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อขาดดังนั้นอาตูจึงเตรียมจะถูกส่งกลับยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ และเชื่อว่าจะเป็นการสร้างปัญหาทางการเงินให้กับยูเวนตุสแน่นอนเพราะนักเตะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 4.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 168 ล้านบาทต่อปีนั่นเองดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดของม้าลายก็คงเป็นการปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวในฤดูกาลหน้าเพื่อแบ่งเบาภาระค่าเหนื่อยนั่นเอง